สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปตะลุยเที่ยวกันที่จังหวัดมิยาซากิค่ะ เมืองแห่งรีสอร์ทของญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยต้นปาล์มและความงามตามธรรมชาติที่มาพร้อมกับวัฒนธรรมอันงดงาม และอาหารท้องถิ่นอันเลิศรสอย่างมิยาซากิวากิว ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ หลังจาก EP ที่แล้วพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ฟุกุโอกะสำหรับ EP นี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดมิยาซากิจุดหมายปลายทางแรกของพวกเราก็คือหุบเขาทาคาชิโฮถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึงทาคาชิโฮกอชนะคะหรือว่าภูเขาทาคาชิโฮนะคะแล้วก็เราจะไปดูความงามตามธรรมชาตินะคะนี่ข้างล่างเนาะก็เป็นคล้ายๆกับลำธารนะคะถือว่าเป็น Hidden Gem ของจังหวัดมิยาซากินะคะตอนนี้ด้านหน้าสาวแซ่บก็คืออบลุงนั่นเองกำลังจะเดินลงไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือพายกันค่ะนี่นะคะก็เป็นเรือที่เราจะลงไปกันในวันนี้นะคะตอนนี้ทุกคนก็ต่อคิวนะคะแล้วก็ต้องสวมชูชีพก่อนลงเรือนะคะ
หุบเขาลึกลับทาคาชิโฮที่เกิดจากธรรมชาติเมื่อหลายพันปี กำแพงหินที่เกิดจากลาวาที่ไหลมาจากการระเบิดของภูเขาไฟอาโซะกำแพงหินสีเทาดำ ริ้วแนวนอนและริ้วแนวตั้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สูงกว่า 70 เมตร ตัดกับสีน้ำเงินอมเขียวของแม่น้ำโกคาเซที่ไหลผ่าน บวกกับเสียงน้ำตกซูซ่าของน้ำตกมานาอิที่สูง 17 เมตร ที่ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยติดอันดับ1ใน100ของน้ำตกญี่ปุ่น ที่นี่จึงเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างก็อยากมาสัมผัส ชมความงามตามธรรมชาติที่สวยงามกันอย่างใกล้ชิด กำแพงหินที่เราเห็นอยู่เกิดจากการที่ภูเขาไฟอาโซะระเบิด และลาวาก็ไหลมาทับถมกันเป็นระยะทางกว่า 50 กิโลเมตร อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะสำหรับร่องรอยที่เราเห็นที่หุบเขาทาคาชิโฮเนี่ย ถ้าสังเกตได้เพื่อนๆจะเห็นว่าริ้วของหินนั้นมี2ริ้วก็คือ ริ้วแนวตั้งและริ้วแนวนอน โดยภูเขาไฟอาโซะระเบิดทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ แต่ร่องรอยที่อยู่ที่กำแพงหินที่ด้านล่างเป็นริ้วแนวตั้งเนี่ยเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟอาโศกครั้งที่ 3 หรือประมาณ 120,000 ปีก่อน ส่วนริ้วแนวนอนที่อยู่ด้านบนเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟอาโซะครั้งที่ 4 ถ้านับจากปัจจุบันก็ประมาณ 90,000 ปีที่ผ่านมาค่ะ ด้วยเหตุนี้เลยทำให้เห็นว่ากำแพงหินผาที่ทาคาชิโฮะเนี่ยมีริ้วที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง
ความเสียวของเราก็คือจะเข้าใกล้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำกระเด็นกระเซ็นกระสอนเข้ามานะคะ โอ้
และจุดแนวกำแพงหินผาที่สูงที่สุดมีชื่อว่าเซนนินโนะเบียวบุอิวะ อยู่ที่ความสูง 70 เมตรค่ะ กำแพงหินที่ทาคาชิโฮถือว่าเป็นมรดกที่ธรรมชาติสร้างสรรค์เอาไว้ ให้เราได้ชื่นชมกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ อาหารท้องถิ่นที่ห้ามพลาดเมื่อมาเยือนที่ทาคาชิโฮเลยก็คือ ไก่ย่างโทริโนะมารุยากิของร้านอารารากิโนะชายะ ซึ่งเป็นไก่ย่างที่ผ่านการย่างมาแล้ว 4 ชั่วโมงค่ะ ผ่านการหมักปรุงรสมาเป็นอย่างดี ความเด็ดก็คือเราสามารถแบ่งไก่ได้โดยใช้มือ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆ ก็สามารถแยกไก่เป็นตัวทั้งตัวเนี่ยออกจากกันได้อย่างง่ายดายและเนื้อสัมผัสของไก่ก็นุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยมากๆค่ะ ขาดแค่น้ำจิ้มแจ่วเท่านั้นแหละค่ะ
เนื้อนุ่มมากๆเลยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศบางๆนะคะ คือถ้ากินเปล่าๆอ่ะ ก็อร่อยลีนๆ แต่ถ้าคนที่ชอบรสจัดจ้านเนี่ย ก็คงจะนึกถึงน้ำจิ้มแจ่ว หรือไม่ก็น้ำจิ้มไก่ หรือบางทีก็นึกถึงน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนาะ แต่ว่า อันนี้ก็คือช่วยให้เราหายหิวแล้วก็ลืมความหนาวได้เลยค่ะ
นอกจากนี้อย่าลืมแวะลองอาหารชุดประจำร้านด้วยนะคะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับปลาเทาส์ย่าง ผักเครื่องเคียง ซุปมิโซะ ข้าวในกระบอกไม้ไผ่ และชิกินนัมบัง นี่ก็เป็นเมนูท้องถิ่นอันเลื่องชื่อของจังหวัดมิยาซากิเขาด้วยเช่นกันค่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยอยู่
สดไหม
อืมสดมาก
ระวังก้าง อืม
กินกับข้าวเหนียวนะไม่ใช่ข้าวสวย แต่เป็นข้าวไซญี่ปุ่นนะ
อือหือ
มันก็จะเกาะกันแน่นหน่อย
อืม
นี่มาถึงพระเอกใช่ไหมไก่
ไก่ใช่ยกจานมาเลย อืม
ชิมมันทั้งอย่างนี้เลยนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเนาะ
นิ่ม
ข้างบนมันเป็นอะไรมายองเนสหรือเปล่า
ๆอืม ปกติไม่ค่อยได้กินไก่ทอดแบบนี้
อืม
ถ้าใครตามจะรู้นะแต่ว่าอันเนี้ย มันมีนุ่มๆมีรสชาตินัวๆข้างใน
อืมห้ามพลาดเลยนะ
อืม
ชิคกิ้งนัมบังจ้า
อืม
ถ้ำอามาโนะยะสึคาวาระ ตั้งอยู่เลียบแม่น้ำอิวาโตะ ระหว่างทางเดินไปถ้ำแห่งนี้จะผ่านธรรมชาติที่สวยสดงดงาม จะมีสะพานหินที่มีชื่อว่าไทโกะบริดจ์เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่สวยงามมากๆค่ะ เมื่อมาถึงถ้ำจะเจอศาลเจ้าเล็กๆ และมีเสาโทริอิที่ให้เราเข้าไปสักการะขอพรกันด้วย ถ้ำมีขนาดกว้าง 40 เมตร ลึก 30 เมตร ตามตำนานเล่ากันว่า ถ้ำนี้เป็นที่รวมตัวของเหล่าทวยเทพ 800 องค์ ที่มาปรึกษาหารือกันเพื่อให้เทพดวงอาทิตย์ที่หลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำที่อยู่ใกล้ๆ ออกมาส่องแสงอีกครั้ง และที่นี่ก็ขึ้นชื่อเกี่ยวกับคำขอที่สำเร็จสมหวัง และที่ตั้งของถ้ำก็อยู่ไม่ไกลจากศาลเจ้าอามาโนะอิวาโตะ ซึ่งสามารถเดินได้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อมาถึงถ้ำอามาโนะยะสึคาวาระ เราจะได้เห็นเหล่าบรรดากองหินที่ผู้มาเยือนนำมาตั้งเรียงไว้ โดยมากจะนิยมเรียงเป็นเลขคี่นะคะ เช่น 3 5 7 9 โดยมีความเชื่อความศรัทธาที่ว่าหากเรียงได้สำเร็จหินไม่ล้ม สิ่งที่ขอพรนั้นก็จะสำเร็จสมหวัง ดังเหล่าทวยเทพที่มารวมตัวกันและออกกลยุทธ์ ให้เทพแห่งดวงอาทิตย์นั้นที่ซ่อนตัวอยู่ออกมาได้สำเร็จนั่นเอง หากใครมีโอกาสมาเยือนยังเมืองทาคาชิโฮจังหวัดมิยาซากิแล้วก็อย่าลืมแวะมาขอพรที่นี่กันนะคะ เป็นความสุขทางใจและสดชื่นสดใสไปกับธรรมชาติที่แวดล้อมจริงๆค่ะ
พี่โอ๊คทำอะไรคะ
เรียงหินครับเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเรียงหินเป็นเลขคี่แล้วอธิษฐาน ก็จะเป็นจริงใช่ไหม
ใช่
จุดชมวิวสุดว้าวบนเกาะโฮโซชิมะที่เรียกสั้นๆว่า Cruise of the Sea หรือ The Sea Cross Where Wish Come True ที่จังหวัดมิยาซากิในภูมิภาคคิวชูกันค่ะ ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่หลายๆคนต่างก็แวะมาเช็คอิน เพื่อขอพรให้สมหวังความฝันนั้นเป็นจริง ด้วยความพิเศษของเกาะที่มีรูปร่างคล้ายกับตัวคันจิญี่ปุ่น ที่อ่านออกเสียงว่าคานาอุ ที่มีความหมายว่าความสมหวังความฝันเป็นจริง และที่นี่ก็ถือเป็นจุดชมวิวที่โรแมนติกอีกแห่งหนึ่งด้วยค่ะ เสน่ห์ของจุดชมวิวแห่งนี้ก็คือจะมีจุดที่ให้สั่นกระดิ่งขอพรกันด้วยนะคะ ใครที่กำลังท้อต้องการกำลังใจก็แวะเวียนมาเติมเต็มพลังใจ สั่นกระดิ่งขอพรให้กับตนเอง คนรักและครอบครัว ที่นี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองฮิวกะในจังหวัดมิยาซากิ ใครที่แวะมาเยือนแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ พวกเราก็ขอส่งกำลังใจและขอพรให้เพื่อนๆสำเร็จสมหวังเช่นกันนะคะ สิ่งที่อยากให้ลองเมื่อมาเยือนมิยาซากินั่นก็คือ เนื้อวัวมิยาซากิวากิวสุดพรีเมียม ที่เลี้ยงภายในจังหวัดมิยาซากิ และเป็นความภาคภูมิใจของคนท้องถิ่น ใครเป็นสายเนื้อต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
เลยนะอ้าวนี่นะคะเดี๋ยวให้พี่อบชิมแล้วนะพี่อบชิมเลย
ชิมแล้วนะครับ ชิมกับเกลือก่อนชิมกับเกลือก่อน
จิ้มเกลือนะคะ เขาก็มีแบบความสนุกก็คือกินได้หลายแบบนะหลายอย่าง
อร่อยมากเลย นิ่มมาก นิ่มมากเลย
อืม เหรอ
อืม
โอเคต่อมา
ลองวาซาบิดูนะ
อะไรโชยุหรือเปล่า
นี่คือ วาซาบิครับ
เอาวาซาบิโทษที
อืม อร่อย ฟิน
เหม็นคาวไหม
ไม่เหม็นเลย เนื้อนุ่ม
ข้างในมันเหมือนแบบสีแดงๆเนาะ
ก็ทำแบบ มีเดียมถึงแรนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม นี่นะคะเกลือ
บางมาก
เอาเราไม่จิ้มโชยุของทางร้าน
ๆอืมนี่เนาะ
ใช่คือเขาให้วางแล้วเอาไข่แดงกินแบบโปะข้าวไงนี่พี่อบกินแบบว่าจิ้มเพียว
อืม โอเคจะลองแบบนั้นดูใช่ไหม
ๆเออเอาสักสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไข่แดง นี่นะคะอันนี้ก็คือ เนื้อวัวไข่แดงแล้วก็ใส่ซอสที่ทางร้านปรุงนะคะ สาหร่ายไหมสาหร่าย
อืม
อ่า ที่เหมือนดงบุรี เป็นไงบ้าง
นัวนัวดีอร่อย
อืม
ตัวมันอร่อยอยู่แล้วไง
อืม
อืม
โอเคจบ
ขอพรศาลเจ้าแห่งความรักหนึ่งเดียวแห่งเกาะอาโอชิมะที่เป็น power spot และห้ามพลาดของคู่รักศาลเจ้าที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆที่ยื่นลงไปในทะเลนั่นก็คือศาลเจ้าอาโอชิมะค่ะที่ภายในมีจุดขอพรในเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายระหว่างทางเดินเข้าสู่ตัวศาลเจ้าเราจะได้เจอกับตู้ไปรษณีย์แห่งความสุขที่มีสีเหลืองตั้งเด่นเป็นสง่าก่อนที่จะข้ามสะพานและเดินไปยังเกาะที่ยื่นเข้าไปในทะเลเราก็จะพบกับเสาโทริอิสีแดงที่บ่งบอกว่าเราเดินมาถึงเขตตัวศาลเจ้าแล้วค่ะ ระหว่างทางเดินจะได้เห็นริ้วหินที่ดูคล้ายคลื่นที่ชาวญี่ปุ่นเรียกกันว่าโอนิโนะเซนตากุหรือกระดานซักผ้าของยักษ์ถ้าระดับน้ำทะเลลดลงเราก็จะเห็นแผ่นหินที่ดูเป็นริ้วๆเป็นทางยาวคล้ายกับกระดานซักผ้าที่มีแผ่นใหญ่มากๆซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะและถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอาโอชิมะนี้ด้วยล่ะค่ะริ้วหินที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะก็คือชั้นหินที่อยู่ใต้ทะเลเมื่อ700 ปีก่อนเลยค่ะ ศาลเจ้าอาโอชิมะไม่ได้เด่นเรื่องความรักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะยังเป็น power spot ให้เรามาขอพรให้สำเร็จสมหวังกันในอีกหลายๆเรื่องรวมถึงยังมีจุดยกหินเสี่ยงทายคล้ายๆกับยกพระเสี่ยงทายที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ จุดว้าวที่ห้ามพลาดของสายถ่ายรูปเลยก็คือบริเวณอุโมงค์แผ่นป้ายเอมาร์คค่ะที่คนมาขอพรกันต่างก็นำมาแขวนไว้ที่นี่เยอะมากๆจนกลายเป็นสปอตถ่ายภาพลงโซเชียลกันเลยทีเดียว บรรยากาศภายในศาลเจ้าก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้พืชพันธุ์แถบทะเลนะคะอย่างเช่นต้นปาล์มเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นตากันนักถ้าพูดถึงศาลเจ้าญี่ปุ่นแต่ที่นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของศาลเจ้าแห่งนี้เลยค่ะและภายในก็ยังมีต้นปาล์มคู่ด้วยนะคะที่เราสามารถนำเชือกสีๆเนี่ยมาผูกแล้วก็ขอพรโดยเลือกสีตามสิ่งที่เราต้องการว่ากันว่าหญิงตั้งครรภ์ก็มาขอพรผูกเชือกสีชมพูให้คลอดบุตรง่ายและปลอดภัยที่นี่เช่นกันค่ะจุดใกล้ๆกันนั้นก็ยังมีจุดโยนจานโยนเปลือกหอยเสี่ยงทายกันอีกด้วยค่ะใครเป็นสายกิจกรรมชอบเสี่ยงทาย
มีเศษนิด
จัดเลยจะว่าไปศาลเจ้าอาโอชิมะเนี่ยก็มีกิจกรรมให้เราทำเยอะจริงๆนะคะ
มีบางเศษ มีบางเศษลงบ่อนะเมื่อกี้เห็นกระจายลงบ่อเออ
ได้เศษเสี้ยวก็ยัง
อุโดจิงกูศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมิยาซากิที่ใครได้มาต้องแวะมาสักการะขอพรกันที่นี่ศาลเจ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ริมทะเลนะคะมีตำนานเล่าขานกันมากมายเกี่ยวกับศาลเจ้านี้ว่าเจ้าหญิงโอโตฮิเมะหรือเจ้าหญิงถ้ำมังกรได้ขี่เต่ามาคลอดลูกที่ถ้ำแห่งนี้และก็มีความเชื่อที่ว่าลูกของเจ้าหญิงน่าจะเป็นพ่อของจักรพรรดิจิมมูจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นในตำนานนั่นเองค่ะ ภายในศาลเจ้าที่อยู่ในถ้ำก็มีหินสองก้อนที่มีลักษณะคล้ายกับเต้านมและมีน้ำไหลหยดลงมาปัจจุบันก็ยังคงมีน้ำไหลลงมาอยู่นะคะในภาษาญี่ปุ่นเรียกหินสองก้อนนี้ว่าโอชิชิอิวะจากตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาเลยทำให้มีพ่อแม่หลายๆคนเดินทางไปที่ศาลเจ้าเพื่ออธิษฐานขอให้ลูกของตนคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยและให้เติบโตมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงและก็ยังมีความเชื่อกันอีกค่ะว่าการได้ดื่มน้ำที่ไหลจากหินทั้งสองก้อนนี้จะช่วยให้คำอธิษฐานข้างต้นนั้นเป็นจริงและศาลเจ้าอุโดยังเป็นที่นิยมของคู่รักคู่แต่งงานก็มาขอพรให้ความรักชีวิตคู่ราบรื่นเช่นกันค่ะ ไฮไลท์ของศาลเจ้าแห่งนี้ก็คงอยู่ที่หินเสี่ยงทายนะคะ หินเสี่ยงทายที่ว่านี้มีชื่อว่าอุนดามะค่ะ 1 ชุดจะมีหิน 5 ก้อน ราคา 100 เยน เราสามารถซื้อได้จากศาลเจ้าที่อยู่ในถ้ำ จากนั้นก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งที่อยากได้ไว้ในใจ แต่ก่อนโยนเราต้องโยนให้ถูกวิธีด้วยนะคะ สำหรับผู้ชายให้โยนด้วยมือซ้าย และผู้หญิงให้โยนด้วยมือขวา จุดที่เราโยนหินนั้นจะมีหินรูปร่างเหมือนเต่าเรียกว่าคาเมอิวะ และมีเชือกคล้องอยู่ ตรงนั้นจะมีหลุมเล็กๆ นั่นคือเป้าหมายของเราค่ะ ถ้าโยนเข้าหลุมหินที่ว่านี้พรที่เราขออธิษฐานไว้ก็จะสมหวังนั่นเอง เรามีโอกาสตั้ง 5 ครั้งเลยนะคะ ลองเลย
ใกล้ละ
ย่านเมืองเก่าที่ได้รับสมญานามว่าลิตเติ้ลเกียวโตแห่งคิวชู นั่นก็คือเมืองโอบิค่ะ ที่นี่มีที่เที่ยวโบราณที่น่าสนใจนั่นก็คือซากปราสาทโอบิและย่านเมืองเก่า ในอดีตเขตเมืองเก่าบริเวณรอบๆตัวปราสาทโอบินั้น เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูเป็นอย่างมากในยุคเอโดะ แต่ปัจจุบันคงเหลือไว้เพียงแค่ซากของปราสาทที่ถูกบูรณะใหม่แล้ว และแวดล้อมไปด้วยเมืองเก่าบ้านของซามูไรที่ปัจจุบันยังคงมีลูกหลานอาศัยอยู่จริง และบางหลังก็ส่งต่อให้ผู้อื่นปรับปรุงดูแล แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ร้านอาหารหรือโรงแรมเป็นต้นค่ะ แต่ก็ยังคงภูมิทัศน์เอาไว้เช่นเคยนะคะ และเมืองโอบิแห่งนี้ก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศอีกด้วยค่ะ บริเวณโซนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยในเมืองเก่าของย่านโอบิเราจะเห็นสองข้างทางมีทางระบายน้ำที่น้ำใสมากๆค่ะไม่เพียงแค่มีแต่น้ำที่ใสอย่างเดียวเท่านั้นนะคะภายในทางระบายน้ำเนี่ยยังมีปลาคาร์ฟที่ว่ายไปมาให้เราได้เดินชมเดินถ่ายรูปด้วยค่ะถือว่าเป็นสีสันที่หาชมได้ยากคนที่รักปลารักน้ำรักธรรมชาติคงต้องฟินแน่ๆค่ะแต่ระหว่างถ่ายรูปก็ระมัดระวังรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาและอย่าส่งเสียงดังนะคะเพราะว่าแวดล้อมไปด้วยบ้านเรือนที่มีผู้คนอาศัยอยู่จริงค่ะ ปราสาทโอบิถูกสร้างขึ้นช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ 14 เคยถูกทำลายด้วยแผ่นดินไหวแต่ได้รับการสร้างขึ้นใหม่แล้วก็ถูกทำลายลงอีกครั้งในยุคเมจิปัจจุบันยังคงเหลือแต่ซากกำแพงและทิวต้นสนที่ปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียวแต่กลับได้รับความนิยมและชื่นชมจนกลายเป็นวิวที่สวยงามโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ชอบถ่ายรูปและโพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะต่างก็แวะเวียนมาเช็คอินกันที่นี่ รถไฟขบวนสุดพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวที่มีชื่อว่า Limited Express Umisachi Yamasachi เป็นรถไฟสายสุดคลาสสิกของจังหวัดมิยาซากิ เริ่มให้บริการเป็นครั้งแรกในวันที่ 10 ตุลาคม ปี 2010 โดยรถไฟขบวนนี้วิ่งจากสถานีนังโกถึงสถานีมิยาซากิ ถ้าใครแวะมาเที่ยวปราสาทโอบิ ก็สามารถนั่งรถไฟขบวนนี้ได้ค่ะ จากชื่อที่มาของขบวนรถไฟก็มีความหมายด้วยนะคะ อุมิซาชิก็คือความสุขของทะเล และยามาซาชิก็คือความสุขของภูเขา ดังนั้นรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟแห่งความสุขของทะเลและขุนเขานั่นเอง ภายในขบวนมีการตกแต่งที่คลาสสิกมากๆค่ะ ตกแต่งด้วยไม้ทำให้บรรยากาศผ่อนคลายจนได้รับฉายาว่าเป็นรถไฟรีสอร์ท Limited Express และแบ่งตู้โดยสารเป็น 2 ตู้ก็คืออุมิซาชิและยามาซาชิ ใครเป็นแฟนคลับรถไฟคงต้องฟินแน่นอน เพราะนอกจากจะได้เห็นความสวยงามบนรถไฟแล้วยังได้เห็นวิวระหว่างทางทั้งซ้ายและขวา ซึ่งเป็นธรรมชาติที่งดงามที่เราจะเพลิดเพลินได้ตลอดเส้นทางการเดินทางค่ะ ภายในของรถไฟขบวนนี้จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็คืออุมิซาชิตู้โดยสารด้านหน้าตกแต่งมาในธีมทะเล ก็จะใช้สีฟ้าในธีมหลัก และตู้โดยสารตู้หลังยามาซาชิก็จะมีการตกแต่งมาในธีมภูเขา ก็จะใช้สีน้ำตาลเป็นสีหลักในการตกแต่งในตู้นี้ค่ะ โดยทั้งสองตู้โดยสารจะมีการตกแต่งด้วยไม้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นกำแพงเก้าอี้โดยสารก็ให้ความรู้สึกที่คลาสสิกมากๆค่ะ แต่ความเป็นไม้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ภายในขบวนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ภายนอกรถไฟก็เป็นไม้ด้วยค่ะ ซึ่งส่วนตัวพวกเราไม่เคยเห็นรถไฟที่เป็นไม้แบบนี้มาก่อนเลย ภาพจำรถไฟที่หลายๆคนรู้จักก็คือม้าเหล็ก จะทำด้วยเหล็กเท่านั้น แต่รถไฟขบวนนี้ถูกเนรมิตไปด้วยไม้ เลยเพิ่มความว้าวเข้าไปอีกค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปพาเที่ยวภูมิภาคคิวชูในจังหวัดมิยาซากิ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้และสนุกไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะสำหรับคลิปเที่ยวคิวชูยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปเที่ยวคิวชูในจังหวัดต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย
นี้อิโกกุ